ตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็แบบช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะช่วยกันเลี้ยงลูกก็พยายามเขาเรียกว่าปรับตัว
ค่ะ
ในครอบครัวภายในครอบครัวค่ะ
แต่ล่าสุดเหมือนเห็นแบบว่าไปทำบุญกันหนักมากเลยทั้งคู่เลยพี่แมนด้วยเราด้วย
ใช่ค่ะคือคือก็เป็นการแบบเหมือนแก้บนแหละเพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจอเรื่องเจอราวมาแบบครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่พี่แม่อะไรเงี้ยเขาก็ไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้พระนั้นพระนี้พอเราได้ได้กลับมาก็ทยอย แก้บนทยอยแบบว่าไปทำบุญไปเจอพระอาจารย์ไปเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเขาเขา เอ่อดีกับทางฝั่งครอบครัวเรามาตลอดตั้งแต่มีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเพิ่งไปทำบุญวันเกิดกับพี่แมนมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะไปสุโขทัยไปหา พระเอ่อ
อันนั้นเป็นอาจารย์ที่เคารพใช่ไหมคะ
พระเกจิค่ะพระอาจารย์ชื่อว่าครูบายานทิพย์
ค่ะ
ค่ะ
เขาได้แนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คือไม่ได้แนะนำแต่แต่คือครูบายานทิพย์อะเขาเป็นคนที่ทำนายพี่แมนไว้ทายทักพี่แมนไว้ว่าว่าพี่แมนจะได้กลับมา
อ๋อ